วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์และวิทยาลัยเทคโนโลยีและสหวิทยาการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง ราย จากนั้นพระราชทานเหรียญเกียรตินิยมแก่ผู้สำเร็จการศึกษาที่มีผลการเรียนดีเด่นจำนวน สิบเอ็ด ราย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเป็นสถาบันการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาโทปริญญาตรีและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน สี่ คณะและ หนึ่ง วิทยาลัยโดยพื้นที่จัดการศึกษาครอบคลุมภาคเหนือตอนบนได้แก่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางน่านตากและพิษณุโลกมุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถในด้านวิชาชีพเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติโดยใช้เทคโนโลยีเป็นฐานเพื่อให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากลเน้นจัดการศึกษาเชิงบูรณาการเชื่อมโยงการศึกษาเข้ากับการทำงานมีวิสัยทัศน์ในการเป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมเพื่อชุมชนโดยการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมสร้างสรรค์รวมทั้งองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ถ่ายทอดสู่สังคมชุมชนเชื่อมโยงไปสู่การเรียนการสอนการบริการวิชาการ นอกจากนี้มหาวิทยาลัยได้ขยายเครือข่ายการศึกษาไปยังนานาประเทศเพื่อแลกเปลี่ยนวิชาการความรู้และเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาระบบการศึกษาของประเทศ และโอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทั้งหลายได้รับความสำเร็จในการศึกษาแล้วเมื่อออกไปประกอบอาชีพการงานย่อมปรารถนาความสำเร็จเช่นเดียวกันการที่จะได้รับความสำเร็จในอาชีพการงานนั้นต้องอาศัยปัจจัยสำคัญประการหนึ่งคือการกำหนดเป้าหมายในการทำงานให้เหมาะสมไม่ตั้งเป้าหมายที่สูงหรือต่ำกว่าศักยภาพที่แท้จริงทั้งนี้เพราะการตั้งเป้าหมายในการทำงานที่เกินความรู้ความสามารถและความถนัดไปมากอาจทำให้คนเราเกิดความเหนื่อยหน่ายท้อแท้จนล้มเลิกไปเสียกลางคันไม่อาจทำงานให้บรรลุถึงความสำเร็จได้ ส่วนการตั้งเป้าหมายที่ต่ำเกินไปก็อาจทำให้นิ่งนอนใจและประมาทจนไม่สามารถทำงานให้ประสบความสำเร็จที่สูงขึ้นได้เท่าที่ควรจะเป็นแต่ละคนจึงต้องพิจารณาสำรวจตนเองตามเป็นจริงแล้วตั้งเป้าหมายให้พอเหมาะพอดีกับศักยภาพและพื้นฐานที่มีอยู่จากนั้นก็กำหนดวิธีการและขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อให้บรรลุเป้าหมายแล้วลงมือปฏิบัติให้ตลอดต่อเนื่องด้วยความอุตสาหะอดทนเมื่อประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้จริงแล้วแต่ละคนก็จะมีศักยภาพสูงขึ้นจนสามารถตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้นได้ตามลำดับ จึงขอให้บัณฑิตนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาปรับใช้เพื่อประโยชน์ในการทำงานสร้างสรรค์ความสำเร็จต่อไป และจากนั้นเวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ทรงเปิดพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีในรัชกาลที่สี่ ซึ่งคณะกรรมการสถานศึกษาร่วมกับนักเรียนเก่าและชมรมนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์ภาคเหนือจัดสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเนื่องในโอกาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี บรมชินยานุสรณ์วันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีในรัชกาลที่สี่ รวมถึงแสดงความจงรักภักดีและเพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งนี้พระราชานุสาวรีย์ออกแบบขึ้นแบบเต็มองค์ ฉลองพระองค์ตามแบบโบราณคติยราชนารี ประกอบเครื่องราชอิสริยยศ ซึ่งนำแบบของโรงเรียนเทพศิรินทร์กรุงเทพมหานครมาเป็นแบบในการจัดสร้าง โดยหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีทรงเป็นประธานในพิธีเททอง และทรงวางศิลาฤกษ์พระราชานุสาวรีย์ ภายหลังหม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์เสด็จมาทรงประกอบพระราชพิธีอัญเชิญขึ้นประดิษฐาน ณ โรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันได้ดำเนินการตกแต่งบริเวณโดยรอบอย่างสวยงามและเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วในอนาคตจะเป็นที่ถวายราชสักการะของครูนักเรียนและศิษย์เก่าเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเชิดชูพระเกียรติคุณสืบไป โรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เดิมชื่อโรงเรียนน้ำบ่อหลวงวิทยาคม เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ใช้พื้นที่ธรณีสงฆ์ หกสิบห้า ไร่ของวัดน้ำบ่อหลวงวนารามเป็นสถานศึกษาต่อมาเข้าเป็นเครือข่ายของโรงเรียนเทพศิรินทร์และใช้ชื่อว่าโรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ ในภายหลังสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโรงเรียนดังกล่าวเข้าโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีครู สี่สิบห้า คน นักเรียนชายและหญิง ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คน โรงเรียนยังได้รับนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์และต่างจังหวัดมาเข้ารับการศึกษาภายใต้โครงการนักเรียนบ้านไกล พร้อมกับให้ความอนุเคราะห์ทั้งที่พักและอาหารแก่นักเรียนกลุ่มดังกล่าวด้วย ด้านการบริหารจัดการน้ำของโรงเรียนขณะนี้ได้ขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรเนื่องจากสระเก็บน้ำเดิมมีความจุเพียง สองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตร จึงมีพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาจัดหาน้ำด้วยการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำในคลองส่งน้ำสายใหญ่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แตง พร้อมปรับปรุงสระเก็บน้ำเดิมของโรงเรียนให้มีความจุเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นสี่พัน ลูกบาศก์เมตร และก่อสร้างหอถังสูง พร้อมระบบกระจายน้ำให้แก่โรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ สำหรับดำเนินกิจกรรมต่างๆได้เพียงพอตลอดปี ในส่วนของการเรียนการสอนตามพระราชดำริ การพัฒนานักเรียนในการจัดโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ ส่งเสริมการสอนแบบ Active Learning บูรณาการทุกรายวิชา ส่งเสริมศักยภาพนักเรียนเป็นรายบุคคล ด้วยการจัดกิจกรรมแข่งขันทักษะวิชาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ โดยได้รับรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมระดับภูมิภาค และรางวัลยอดเยี่ยม สถานศึกษาที่มีระบบและกลไก บริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ ไอ คิว เอ Award อีกทั้งปลูกฝังในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยจัดให้โรงเรียนเป็นแหล่งรวบรวมตัวอย่างข้อมูลพันไม้ เก็บรักษาเพื่อประโยชน์ทางการศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น และเผยแพร่สู่ภายนอก โดยได้รับพระราชทานป้ายสนองพระราชดำริ โครงการงานสวนพฤกษศาสตร์ โรงเรียน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นอกจากนี้ในด้านสุขภาพยังได้ส่งเสริมผู้เรียนตามความถนัดด้านกีฬา โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล จนสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนได้อย่างโดดเด่นอีกด้วย